หมู่บ้านเหอฮาวา อะไรนะ นางหนูฉู่นั่นกลายเป็นองค์หญิงอย่างนั้นเหรอ มอ อะไรกัน นี่ท่านพี่ไม่ได้บอกพวกท่านเช่นนั้นหรอกเหรอ อย่างไรซะ พวกท่านก็เคยเลี้ยงดูปูเสือนางมากกว่าสิบปี ไอ้นั่นกลายเป็นองค์หญิงไปแล้วเหรอ เช่นนั้นตอนนี้เขาก็มีเงินทองไปตกแต่งช่วยฮาวาแล้วเช่นนั้นน่ะสินะ พี่สาวคนงามท่านนี้ก็คือ จะทำอันใด ห้ามแตะต้องคุณหนูโดยเด็ดขาด เพี้ย ไอ้ยา ก็แค่จับมือเท่านั้นเอง ไม่ได้ทำให้สึกหรอได้สักหน่อย เขายังเป็นเพียงเด็กน้อย เหตุใดต้องดุเพียงนี้ด้วยล่ะ คนในบ้านนี้ช่างน่าสะอิดสะเอียนซะจริง มิน่าล่ะ ยามนี้ถึงได้กลายเป็นคนจน ที่จนที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้ <laughs> ท่านอากล่าวมามีเหตุผล เด็กน้อยก็เช่นนี้ซุกซนบ้างเป็นเรื่องธรรมดา นี่เวลาก็สายมากแล้ว ข้าจะต้องออกเดินทางไปสวดภาวนาที่วัดแทนท่านแม่ซะก่อน เยอะ แม่ ท่านว่าของใช้ขององค์หญิงจะหรูหราโออากว่านางมากหรือไม่ กึกกักกึกกัก ข้าจะเอา ข้าจะเอา ข้าจะนั่งรถม้าที่ดีกว่าของพี่สาวผู้นั้น ได้ได้ วันพรุ่งนี้เราค่อยออกเดินทางไปหานางหนูชูนั่น ให้พี่สาวของเจ้ามอบของที่ดีที่สุดทั้งหมดให้กับเจ้านะ พวกเราอย่าไปสร้างความวุ่นวายเลย แม่นางผู้นี้ดูเช่นไรก็รู้ว่าวันนี้นางจงใจมาหาพวกเรา มีแต่ผีเท่านั้นถึงจะรู้ว่านางวางแผนอันใดเอาไว้ แต่หากเราไม่ไปเอาเงินกับนางเด็กนั่น ต่อไปเงินที่ใช้สำหรับหาเมียให้เถี่ยต้าน ไหนจะสร้างบ้านอีก เจ้าจะเป็นคนออกเช่นนั้นเหรอฮะ เป็นเจ้านั่นแหละที่ไม่เอาถ่าน แถมเป็นผีพนันอีก แอบเอาเงินที่จวนโหมอบให้ไปเล่นพนันจนเกลี้ยงหมดตูดเช่นนี้เนี่ย เออโอ้ จริงด้วย ตระกูลหยูของพวกเราเลี้ยงดูนางมา สมบัติของนางก็คือของข้า ปล่อย แต่ยายเด็กนั่นตั้งแต่จากไป ก็ไม่เคยกลับมาเยี่ยมเยียนพวกเราเลยสักคราเดียว อยากจะเอาเงินมาจากนางกลัวว่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะสิ แม่นางผู้นั้นกล่าวว่าจวนโหจะจัดงานเลี้ยงฉลองอะไรนั่นไม่ใช่เหรอ ถึงยามนั้นเจ้าก็อาศัยช่วงจังหวะที่คนมากมาย ไปตะโกนหลอกแกล้งป่วย นางไม่มีทางไม่ให้เจ้าอยู่แล้ว จริงด้วยสิ งั้นก็ตามนี้เลยนะ ในเมื่ออีกไม่นานก็จะมีเงินเป็นกอบเป็นกำแล้ว เช่นนั้นข้าขอตัวไปลงขันสักตาสองตาก่อนแล้วนะ อยู่ต้าหนิว กลับมาเดี๋ยวนี้นะโว้ย ทั้งหมดนี้ยังไม่พอ ฟิว ปึ๊บ โมอู มีข่าวอะไรส่งมาบ้างหรือไม่ ตอนนี้นางสั่งให้โมอูจับตาดูคนอยู่ขอรับ ทว่าข้าน้อยได้ยินข่าวลือหนาหูมา ข่าวในเมืองแพร่ต่อขยายกว้างขวางรวดเร็ว ความว่าคุณหนูใหญ่ของสกุลจงเป็นคนจิตใจโหดดำอำมหิตอกตัญญูไม่รู้คุณคน จะให้ข้าน้อยลงมือเลยหรือไม่ ไม่จำเป็น ในเมื่อนางใช้กลยุทธ์ไม่ขยับพลทหาร ดูท่าคราวนี้คงจะเผยเขี้ยวเล็บของนางออกมาแล้วล่ะ คุณหนู ภายนอกกำลังมีข่าวลือแพร่กระจายว่าท่านเป็นคนเนรคุณ ลืมบุญคุณผู้มีพระคุณเจ้าค่ะ <laughs> ไม่ต้องสนใจ ข่าวโคมลอยไม่เป็นความจริงเช่นนี้น่ะ ปล่อยมันไปกับสายลมเถอะ แต่ว่า คุณหนู ข่าวโคมลอยเช่นนี้ทำร้ายผู้คนมามากมายนักแล ท่านจะไม่จัดการไม่ได้นะเจ้าค่ะ มันก็จริง จะต้องทำการแผนซ้อนแผนด้วยล่ะ ในเมื่อน้องสาวของข้าชอบพัดให้ไฟโหมกระพือ เช่นนั้นข้าจะส่งฟืนเข้าไปให้ไฟยิ่งลุกโชนขึ้น